ข้าพเจ้ามีความปลื้มใจอย่างยิ่ง ที่ได้มาท่ามกลางมหาสมาคม พรั่งพร้อม ด้วยทุกท่าน จากทุกสถาบันสำคัญของชาติ ขอขอบพระทัย พระบรมวงศานุวงศ์ และขอบใจนายกรัฐมนตรี ประธานรัฐสภา ประธานศาลฎีกา ในคำอำนวยพร และการเฉลิมฉลองอันงดงาม ยิ่งใหญ่ ที่ทุกคนทุกฝ่ายตั้งใจจัดให้ข้าพเจ้า เป็นพิเศษในวาระนี้ ท่านทั้งหลายผู้มีความรักในชาติบ้านเมือง ย่อมปรารถนาให้ชาติบ้านเมือง มีความผาสุกมั่นคง และประชาชน มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี ในการนี้ จำเป็นอย่างยิ่ง ที่ทุกท่าน ผู้อยู่ในตำแหน่งสำคัญของชาติ จะต้องบำเพ็ญ กรณียกิจ ทุกอย่างโดยมีเป้าหมาย สูงสุด เป็นอย่างเดียวกัน คือให้ประเทศชาติ มีความ รุ่งเรือง ก้าวหน้า อย่าง ยั่งยืน อาจจะทำให้ประชาชน ทุกคนในชาติ มีความสุข ความเจริญ และความมั่นคงในชีวิตอย่างแท้จริง หากทุกท่าน ทำความเข้าใจให้ถูกต้องตรงกันในข้อนี้ และตั้งใจปฏิบัติภาระหน้าที่ของตน ให้บรรลุผล เป็นประโยชน์สูงสุด และประสานสอดคล้องซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีแล้ว งานของชาติ ก็จะดำเนินไปสู่เป้าหมายได้อย่างถูกต้องเที่ยงตรง และสำเร็จผลสมบูรณ์ดังที่ทุกคน ทุกฝ่ายตั้งใจปรารถนา ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวไทยทุกหมู่เหล่าเคารพบูชา จงคุ้มครองรักษาทุกท่าน ให้ประสบความสุขสวัสดี พร้อมทั้งความเป็นสิริมงคลทุกประการ
สามเหล่าทัพยิงสลุดหลวงเฉลิมพระเกียรติฝ่ายละ